ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย จากรายงานของคณะกรรมาธิการผม ต้องขอชื่นชมอย่างน้อยรูปเล่มของท่านก็สวยงาม แล้วก็หลายท่านก็มีความพยายาม ไปพบพี่น้องประชาชนตามลุ่มน้ำต่างๆอันนี้ต้องขอบคุณ หลายๆท่านนะครับ ด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นของท่านนี่ขอให้การพัฒนาลุ่มน้ำในประเทศไทยได้ประสบความสำเร็จและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ แต่ท่านประธานครับแต่ผมดูรายงาน โครงการ พัฒนาลุ่มน้ำโขงเลยชีมูลสงคราม ก็คงเป็นการเอาสงครามมาติ่งไว้นะมันไม่ได้ต่อกันผมนึกว่าท่านจะ เอาสายน้ำอะไรต่อกันมา ขออนุญาต เพิ่มเติมจากรายงานของท่านเนี่ยครับ ถ้าหากรายงานของท่านเนี่ย ได้พูดถึงจังหวัดอุดรธานีมากขึ้นกว่านี้ก็จะเป็นรายงานที่สมบูรณ์ก็ฝากท่านด้วยนะฮะ อย่างท่านพูดถึงแม่น้ำสงครามเนี่ย ผมก็ฝากท่านคณะกรรมาธิการไปปรับปรุงรายงานของท่านก่อนจะส่งไปที่ไหนเนี่ยฮะ ให้มันดูว่าพี่น้องบ้านเชียงอำเภอหนองหานซึ่งเริ่มแม่น้ำสงครามนี่นะ บ้านดงเย็นตำบลอ้อมกออำเภอทุ่งฝนแถวบ้านกุดค้าท่าช่วงอะไรเนี่ยให้ได้รับประโยชน์จากการศึกษาของท่านด้วยใส่แผนลงไปด้วยนะครับ จากรายงานนี้เหมือนกันผมมีข้อเสนอให้ท่านไปเพิ่มว่า มันควรจะเป็นถ้าจะมีประโยชน์มากเนี่ย สำหรับจังหวัดอุดรเนี่ยมันและหนองบัวลำพูเนี่ย มันคงจะเป็นโครงการโขงแล้วเข้ามาทางเชียงคานโดยใช้ระบบ โน้มถ่วงของโลกนี่ฮะ แล้วก็จากเลยนี่น่าจะมาลำพะเนียงจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งหมด จากลำพะเนียงหนองบัวลำพูมันควรจะมีอุโมงค์ขุดลอด ให้น้ำไปเติมที่เขื่อนห้วยหลวง เสร็จแล้วก็ผ่านจังหวัดอุดรเข้าไปในเทศบาลผ่านขึ้นไป อำเภอพิบูลรักษ์อำเภอบ้านดุงเสร็จแล้วก็ไปโพนพิสัยหนองคายเข้าไปบึงกาฬแล้วลงแม่น้ำโขงหรือขึ้นจากแม่น้ำโขงไป ถ้าสิ่งที่ผมพูดนี้ได้รับการบรรจุลงในรายงานหรือในแผนขั้นก็จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวอุดรธานีเป็นอย่างยิ่งก็ขอขอบคุณท่านด้วย ท่านประธานที่เคารพครับและท่านกรรมาธิการซึ่งล้วนแต่เป็นพรรคพวกคุ้นเคยกันแล้วมีความตั้งใจดีมุ่งมั่นมาก แต่ผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนความเห็นของท่านสักเล็กน้อย ผมอยากจะติงท่านว่าวิธีการศึกษาของท่านท่านก็ไปศึกษาจากหน่วยราชการซึ่งทำแล้วมันไม่สำเร็จ มันทุ่มลงไปหลายแสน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 ล้าน ถึงวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จ แล้วอีก10 ปีก็ยังไม่สำเร็จหรอกเวลาน้ำเยอะมันก็จะท่วมเวลาน้ำน้อยมันจะแล้งอยู่อย่างนี้แหละ เพราะ หน่วยงานเดิมๆวิธีเดิมๆเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้หรอกระบบน้ำในประเทศไทย ผมเคยถามคนชลประทานบอกว่า ไหน ที่เขียนไว้อย่างโก้ๆเนี่ยมาชี้แจงงบประมาณเนี่ย บอกว่าระบบบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการเนี่ย มีอยู่ที่ไหนบ้าง ตอบไม่ได้ฮะไม่มี เพราะนั้นผมขอเสนอความเห็นของผมฝากไปยังท่านสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ย เกี่ยวกับแม่น้ำโขงนี่นะ ท่านควรจะมีความคิดฝากไปยังส่วนราชการบอกว่า ใช้ โซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่มาก ขุดแม่น้ำโขงมาเลยจมลงไปแม่น้ำโขงตอนที่มันไม่เคยแล้งอ่ะ มันจะใช้งบประมาณเป็นแสนล้านก็ทำ เสร็จแล้วพอ ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยน้ำมันจะสูบขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็ไปตามลำน้ำอย่างที่ผมว่านี่นะ นี่อันที่หนึ่ง มันยังไม่มีคนเสนอความคิดนี้ก็เสนอไว้ อันที่สองเนี่ย ผมอยากจะฝากท่านว่าระบบบริหารจัดการน้ำ แบบบูรณาการที่เขาประสบความสำเร็จอยู่ในอังกฤษในออสเตรเลีย ภาคตะวันตกที่เขาทำสำเร็จ นะ มันต้องมีภาพอย่างนี้ครับท่านกรรมาธิการและท่านประธานครับ มันต้องมีภาพว่า ฝนตกลงกี่เม็ด กรมอุตุวัดอยู่แล้วในพื้นที่ตรงนี้ มันตกปีหนึ่งเท่านี้แล้วมันจะไหลไปไหนบ้าง ท่านต้องมีที่ให้มันไป ผ่านหมู่บ้านไหน หมู่บ้านนี้จะใช้ประปาสำหรับบริโภคนี่เท่าไหร่ต้องมีตลอดปีคำนวณได้ ท่านต้องมีวิธีไปเก็บระบบนี้ เสร็จแล้วเขาจะใช้สำหรับการเกษตรเท่าไหร่ ปริมาณฝนที่ท่านเขียนอยู่ในนี้มันเพียงพอ มันผ่านไปตำบลไหนหมู่บ้านไหนให้มีเลยน้ำบริโภคน้ำใช้จ่ายอุปโภค แล้วก็ มีที่เก็บไว้ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ เขาเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างครบวงจร ตั้งแต่ตกลงมาเม็ดแรกแล้วไปเก็บไหนผ่านไหนแล้วเหยไปเท่าไหร่ยังไงกรมชลประทานหรือพวกข้าราชการเขารู้หมดแหละ แต่ว่าต้องปรับใหม่ไม่ใช่แบบที่เขาทำอยู่ เวลาที่ท่านไปดูที่เขาทำอยู่ ไม่สำเร็จในความเห็นผมไม่สำเร็จ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีแนวคิดที่จะ เอาน้ำไปเก็บไว้ โดยใช้ยางพารา ทำเป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่เลย ถ้าเขาจะทำนาบ้านนี้ใช้กี่ล้านลูกบาศก์เมตร เอายางพาราที่มันราคาถูกอยู่แล้วเนี่ยไปทำเลย ไปทำเขื่อนยางพาราใต้ดินน้ำไม่ต้องระเหย เสร็จแล้วก็ส่งน้ำไปสำหรับการเพาะปลูก วิธีคิดใหม่ๆแบบนี้จะต้องไปผลักดันให้ราชการไทย หน่วยงานบริหารจัดการน้ำ ซึ่งงบประมาณเป็นหลายแสนล้านแต่ละปีรวมทุกแห่งแล้ว จึงจะเกิดความสำเร็จได้หลักการต้องเป็นแบบนี้การบริหารจัดการน้ำต้องครบวงจร น้ำไหลลงไปที่ไหน หมู่บ้านนั้นจะต้องมีน้ำบริโภค ไม่อดอยาก แล้วก็มีน้ำสำหรับการเพาะปลูกทางการเกษตร ปริมาณน้ำฝนผมบอกแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งมันบอกอยู่แล้วว่าเพียงพอ แต่ระบบการจัดการน้ำ ในประเทศเราไม่สามารถให้คำตอบและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พี่น้องประชาชนได้ ผ่านมาแล้วกี่ปีแล้วก็จะผ่านไปอีก20 ปีก็ยังไม่สำเร็จครับ เรายังไม่ได้ใช้บริหารจัดการน้ำแบบใหม่ที่ทันสมัยในประเทศที่เขาบริหารจัดการน้ำประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นแบบอย่างได้ เรายังไม่สามารถรวมหน่วยงานทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องน้ำเป็น กระทรวงเดียวกันได้ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ เพื่อที่จะเป็น ข้อแลกเปลี่ยนซึ่งแตกต่างจากรายงานของท่าน ครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ